มองดูด้วยตาเปล่า จะเห็นเนื้อพระมีสีคล้ายงาช้าง และแตกลายงาคล้ายสังคโลก มองเห็นมวลสารต่างๆ สวยงาม ไม่เหมือนพระสมเด็จรุ่นใด ๆ ที่สร้างมาแล้ว เจ้าพระคุณสมเด็จโตบอกว่า ท่านจะสร้างพระชุดนี้ไว้ แจกแก่เจ้านายชั้นสูงหรือเชื้อพระวงศ์ ในวันที่ท่านได้รับสมณศักดิ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์ ต้องทำกันเป็นพิเศษหน่อย เมื่อท่านโต เมื่อปีพุทธศักราช 2407 ก็ได้นำพระชุดเบญจภาคีที่สร้างเตรียมไว้ หลังกลับจากไปเยี่ยมญาติที่กำแพงเพชร มาแจกในงานฉลองสมณศักดิ์ที่วัดระฆัง